ท่านครับ คงเหลืออีกส่วนหนึ่งที่ผมจะขออนุญาตเป็นผู้ชี้แจงนะครับก็คือ ข้อสงวนคำแปรยติของท่าน สมาชิกนะครับท่านเฉลิมชัยเฟื่องคอนขออภัยที่เอ่ยนามท่านนะครับ ท่านได้กรุณา ยื่นคำแปรยติในนิยามมาตราสามมาสามคำนะครับ คำแรกคือคือการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรม ท่านขอเพิ่มเติมว่าให้รวมถึงการพิจารณาพิพากษาคดีของศาล การพิจารณาสั่งคดีของพนักงานอัยการ และการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ในกระบวนการสอบสวนไต่สวนการบังคับคดีและการวางทรัพย์ รวมทั้งการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมของศาลรัฐธรรมนูญและคณะกรรมการการเลือกตั้ง ผมเรียนครับว่าข้อสงวนในส่วนนี้ของท่านเนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้ง คำนี้เนี่ยกรรมาธิการเห็นด้วยกับท่านบางส่วนจึงได้เอาไปบัญญัติเพิ่มเติมไว้ นะครับให้เป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมในมาตราห้าแล้วนะครับ ส่วนข้อความที่ท่านขอ แก้ไขเพิ่มเติมมาที่เหลือ ก็คือการพิจารณาพิพากษาคดีของศาลการสั่งคดีของอัยการ การสอบสวนของพนักงานสอบสวนนั้นเนี่ย ขออนุญาตเรียนท่านประธานผ่านไปยังผู้สงวนว่า กรรมาธิการได้พิจารณาแล้วว่า ทั้งหมดที่ท่านขอเพิ่มเติมมานั้น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินงานทางแพ่งหรือทางอาญาทั้งสิ้นนะครับซึ่งซึ่ง ข้อความเดิมตามร่างเดิมนั้นครอบคลุมอยู่แล้วถ้าท่านไปลงรายละเอียดเพิ่มเติมว่า ต้อง บัญญัติให้รวมถึงการพิจารณาพิพากษาคดีแล้วนั้นมันก็จะกลายเป็น อาจจะมีปัญหาในทางกลับกันก็คือว่ากระบวนการพิจารณาอะไรที่ไม่ได้ถูกเขียนไว้ให้เป็นนิยามของคำว่าการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมแล้วอาจจะถูกตีความไปในทางตรงกันข้ามก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เจตนารมณ์ของนิยามคำนี้ต้องการให้รวมถึงการดำเนินงานทุกอย่าง ของหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมถ้าเป็นการดำเนินงานทางแพ่งทางอาญาหรือทางปกครองแล้วจะอยู่ภายใต้นิยามคำว่าการดำเนินงานในกระบวนการยุติธรรมทั้งสิ้นอยู่แล้วครับ กรรมาธิการจึงเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเพิ่มเติมนะครับ คำที่สองคำว่าพนักงานอัยการที่ท่านขอเพิ่มนิยามนะครับกราบเรียนครับว่าเนื่องจากว่าในมาตราห้าได้มีบทบัญญัติให้องค์กรอัยการ เป็นหน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมตามความหมายของกฎหมายฉบับนี้แล้วนะครับ และในกฎหมายของอัยการก็คือพระราชบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้บัญญัติให้องค์กรอัยการประกอบไปด้วยคณะกรรมการอัยการอัยการสูงสุดและพนักงานอัยการ ดังนั้นคำว่าพนักงานอัยการนั้นจึงเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอัยการอยู่แล้ว กรรมาธิการจึงเห็นว่าไม่จำเป็นที่จะต้องมานิยามคำว่าพนักงานอัยการต่างหากอีก และหากนิยามคำว่าพนักงานอัยการเพิ่มเข้ามาก็จะทำให้เราได้ความมุ่งหมายของกฎหมายฉบับนี้แคบลงครับ เราต้องการเราต้องการให้องค์กรอัยการทั้งองค์กร มีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายฉบับนี้ไม่ใช่แต่เพียงพนักงานอัยการเท่านั้น นะครับด้วยเหตุผลนี้จึงกรรมาธิการจึงยังไม่เห็นด้วยกับท่าน คำที่สามที่ท่านขอแก้ไขมาก็คือผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ท่านได้ขอเพิ่มคำว่าทนายความ ตรงนี้ความเห็นตรงกันครับกับกรรมาธิการ ซึ่งคณะกรรมาธิการก็ได้ แก้ไขคำว่าผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับโดยมีคำว่าทนายความเพิ่มเติมเข้าไปแล้วนะครับตรงนี้ตรงกันครับท่านประธานครับก็ขออนุญาตชี้แจงข้อแปรยติทั้งสามประเด็นในมาตรานี้ของท่านสมาชิกครับขอบคุณครับ